นี่ศัตรูของไผ่ตัวจริงครับ อันนี้มันเป็นที่บ้านผมเรียกว่ากวงงวงนะ กวงงวงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็น ภาคใต้ภาคกลางจะเรียกว่าด้วงสาคู นะภาคอีสานผมไม่รู้นะภาคใต้ผมไม่รู้นะ แต่ว่ารู้หน้าตามเป็นอย่างเงี้ยที่มันมาชอบกินหน่อเราอะ ครับผมอันนี้ไผ่นี่ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งปลูกไปเนาะปลูกปีนี้แหละครับ ปลูกมาปุ๊บเขาเขาเขาก็แทงยอดแทงหน่อออกมา อ่าไผ่แปลงนี้แล้วก็ว่างๆก็แวะมาดูสวนไผ่บ้างเนาะ อ่าบางครั้งมันก็กัดกินของเรา ทำให้หน่อมันหักหน่อมันด้วนอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเวลาเขาหน่อว่าเอ๊ะทำไมหน่อเราถึงหักเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวนี้แหละแต่มันก็มีมีมีได้ไม่นานนะ มันจะมีช่วงประมาณสักเดือนตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาก็ก็หมดละสามเดือน บางครั้งมันก็ไม่ได้กินหมดบางครั้งมันก็ออกมาเป็นรถด่วนเนาะ ตัวนี้นะครับบางครั้งก็เป็นด้วงตัวใหญ่อย่างเงี้ย ตัวนี้เวลาตกสู่สู่พื้นดินเวลาเขาออกลูกออกหลานมาอย่างเงี้ยนะ โอ้โหอันนี้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวครับผม นี่นะ อ่าวิธีการเราก็เราก็เก็บออกเนาะ เก็บออกถ้าเราถ้าเราปลูกปล่อยที่เดิมมันก็กลับมากลับมากินที่เดิมอีกแล้วครับ เนี่ยบางครั้งมันกินกินเสร็จแล้วมันก็ไข่ไว้นะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับเนี่ย เพิ่งปลูกไผ่ซางหม่นไปเนาะอันนี้หน่อล่าสุดเพิ่งออกอันนี้หน่อของปีอันนี้ปลูกไอ้ได้ประมาณปีกว่าแล้วครับเนี่ย กอกอนี่นะ ผมก็ปลูกสับปะรดปลูกอะไรไปด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมา แนะนำให้กับพี่ๆเขาดูว่าเออ ด้วง ด้วงกวางด้วงที่ว่าหน่อปลายเอาหักถ้าหน่อไผ่เราสูงๆเราก็ค่อยๆเคาะนะ ค่อยๆเคาะเอาเอามือเคาะแบบเบาๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเคาะแรงมันมันก็บินหนีนะ แต่ถ้าเราค่อยๆเคาะเคาะแบบให้มันร่วงลงมาอย่างเงี้ย อ่าเราเราเคาะเคาะแบบป๊อกๆเนี่ยอย่าเคาะแรง เขาจะมีอะไรจะจะดูดกินน้ำหวานเราถ้าเราอยู่แบบต้นเตี้ยๆเราเราเราก็จับเอาเลยครับเราก็จับแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ อ่าเรื่องกวางตัวนี้นะเพราะว่าทางแถวภาคกลาง อ่าภาคกลางภาคกลางนี่เรียกด้วงสาคูเนาะที่ที่ชอบกิน ยอดมะพร้าวแหละครับหน้าตาเขาก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสวนสวนนี้มีเยอะอยู่เดี๋ยวต้องค่อยๆเก็บครับ เนี่ยเพราะไผ่ไผ่แต่ละต้นนี่ผมเพิ่งปลูกไปนะ มันก็เริ่มเริ่มแทงหน่อถ้าเราดูแลหน่อเขาดีนะ อ่าใบอะไรเขาก็จะเริ่มขึ้นเนาะ ถ้าใบเขาเยอะหน่อเขาก็จะเยอะขึ้นตามนะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลอะไร เลยอย่างเงี้ย การที่ว่าเราดูแลสวนไผ่อย่างเงี้ยเนาะผมมันอ่าอันนี้ก็เพิ่งปลูก นี่ก็เป็นพวกไผ่เลี้ยง อ่าอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลวกดำนะ นี่เป็นไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา หน่อสีเหลืองๆอันนี้ปลูกไว้กรณีอันนี้เป็นอ่าไผ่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 ลูกดำ ไผ่ลูกดำหน่อเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหน่อจะออกลายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นไผ่สังหมุนนี้ปลูกเยอะอยู่ครับปลูกไว้ประมาณสัก สองสักประมาณสักสองพันสองสองพันกว่าต้นได้อะเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับ น้องๆพี่ๆเนาะที่ว่าบางคนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องไผ่อย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เก็บด้วงสาคูก่อนนะ นี่เก็บเอาก่อน ใส่กระสอบไว้เต็มกระสอบเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้เอาเต็มกระสอบนะวิธีจับเราอันนี้ผมจะจับแบบเข้าๆค่อยๆนะนี่ เนี่ยมันจะบินหนีใช่ไหม ชื่อไอ้ยา ค่อยๆจับมา อันนี้ต้นมันเล็กอยู่ ชื่อ ได้มาละ ห้าตัว นี่ นี่จับมาได้ห้าตัวละเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปต่ออันอันใหม่เนาะ ถ้าเราไม่จับไว้เขาไว้อย่างนี้นะ อ่าเนี่ยเราส่งใส่กระสอบไว้ เออเขาก็ค่อยๆบินหนีเราก็เก็บเก็บเก็บไว้ไปเอาไว้เอาไว้ปล่อยที่อื่นนะครับผมกับการด้วงกวางสาคูนะใครอยากได้ เอาไปเลี้ยงด้วงสาคูก็บอกนะเอาเอาให้ฟรีครับไม่ได้คิดตังค์นะ เนี่ยบางคนเลี้ยงด้วงสาคูขายตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือตัวนี้แหละครับผม